เจ้านี่คือ Third Wave เหรอ
ศูนย์ใหญ่ตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้ว่า วาราลอนนะ หัวหน้ากิโตะ
หัวหน้า
หัวหน้า
ไหวหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรแน่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอก พูดต่อสิ
เอ๊ะแต่ว่า
ในตอนนี้วาราลอนกำลังจัดวางวัตถุทรงกลม เป็นแนวก้นหอยบนแอ่งเมนเดเลเยฟครับ
ฮะ ระเบิดไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะกู้ภาพกลับมาค่ะ
หนักเลย
วาราลอนล่ะ
มันใช้ระเบิดเพื่อสร้างหลุมและจากนั้นก็
อุลตร้าแมน เบลซาร์
僕らが紡ぐ果てない旅を今日も鼓動を震わせ確かめてる。空の青さに応えてくれた君の心に触れながら一人じゃないから胸に抱いた希望を掲げ共に走り出してゆける。諦めないことを強さと呼んで星に射抜かれて一つになった瞬間を今も立ち上がるたび思うよ。きっと響き合う僕らの祈りのために全てを超えて Blazer With me Blazer 光を明日を導け。
ตอนที่ ยี่สิบสี่ การจู่โจมระลอกที่สาม
星に射抜かれて一つになった瞬間を今も立ち上がる。
Ultraman Arc.
ขออนุญาตนะครับ ได้มีการเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ที่ด้านหลังดวงจันทร์คาดว่ามาจากระเบิดของตัววาราลอนเอง
แล้วไงต่อ
ขณะนี้วาราลอน กำลังวางระเบิดเพิ่มภายในหลุมบนดวงจันทร์ถ้าเกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง ก็อาจจะทำให้วงโคจรดวงจันทร์เปลี่ยนไปนะครับ
ว่าไงนะ
การเปลี่ยนวงโคจรของดาวดวงหนึ่งไปให้ชนกับดาวอีกดวง เป็นลักษณะนิสัยของวาราลอนเหรอ
รับทราบ
ทางศูนย์ใหญ่ว่าไงครับหัวหน้า เอิร์ธกาลอนมอดโฟ ติดตั้งอาวุธที่เคยมีมาทั้งหมด แถมปรับแต่งให้ปฏิบัติการในอวกาศได้อีก เป็นรุ่นอัปเกรดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยทีเดียว
เขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับ วี เก้าสิบเก้า ตั้งแต่แรกแล้วนายเอง
ยังอีกตั้งนานกว่าจะถึงกำหนดเสร็จสมบูรณ์ และให้เร่งแบบนี้
ขอถ่ายทอดคำสั่งจากศูนย์ใหญ่นะ หน่วยสคัต ต้องอัปเกรดเอิร์ธกาลอนเป็นร่างมอดโฟให้เสร็จโดยเร็วที่สุด แล้วไปที่ด้านหลังดวงจันทร์ต่อสู้กับวาราลอน หยุดการระเบิดของระเบิดจากตัวมัน และทำลายให้สิ้นซาก
ถ้าหากโดนระเบิดที่รุนแรงมากขนาดนั้น ถึงเป็นเอิร์ธการอนก็ยากที่จะปลอดภัยนะครับ คนขับจะต้องบาดเจ็บแน่
แล้วท่านฮารุโนะว่ายังไงบ้างคะ
ท่านเสนาธิการ ขอรับผิดชอบทุกความเสียหายในภารกิจปะทะทาการูล่าของพวกเรา เลยโดนปลดไปแล้ว
ฮะ
ภารกิจที่ไม่มีอะไรพร้อมแม้แต่อย่างเดียว ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีจริง การนี้อาจจะตายก็ได้แต่ว่า ทุกคนยอมทำเหรอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งานเดินกาลอนเทรุกิอันริขับ เจสุระบุกับฉัน จะคุม unit มอทรีเพื่อต่อสู้ในอวกาศ
รับทราบ
เอมี่อยู่ภาคพื้นดิน หาทางแก้ปัญหาเท่าที่ทำได้นะ
วางใจได้เลยค่ะ
นอกจากคำสั่งจากศูนย์ใหญ่แล้ว ฉันขอเพิ่มอีกหนึ่งคำสั่ง คือสมาชิกทุกคน ต้องกลับมาอย่างปลอดภัย
วิโค
วิวโค
ยาสุโนบุ อีกนานแค่ไหนถึงจะอัปเกรดเสร็จ
อีกราวๆยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ฉันอนุญาต ให้ออกไปข้างนอกได้สิบแปดชั่วโมง อยากทำอะไรก็ทำนะ เลิกได้ ยังไงก็ไม่ได้งั้นเหรอ ฉันว่าโอกาสมันมีแค่ตอนนี้นะ
พ่อเหรอครับ ไปให้หมอตรวจ แล้วหรือยัง ผมน่ะรู้เรื่องจากพี่หมดแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นห่วงนะสิ ยังไงพ่อก็ต้องไปตรวจนะ
ยาวนานจริงๆ รู้ว่าฉัน อยู่ที่นี่เพราะอาโอเบะเอมิเหรอ
ครับ เขาฝากข้อความมาด้วย แล้ว เมื่อไหร่ถึงจะกลับมาคะ ว่างั้นครับ
ฉันทำในสิ่งที่ฉันทำได้ไปหมดแล้วล่ะ
แน่ใจเหรอครับ เอมี่เน่ะจะต้องทำอะไรเสี่ยงๆแน่ แต่ว่าผมต้องไปดวงจันทร์ คงไม่สามารถปกป้องเขาได้
เกนโตะ อาโอเบะเป็นลูกน้องของเธอนะ รีบไปแล้วรีบกลับมา คุมพฤติกรรมเขาด้วย
เอิร์ธคุง ตื่นอยู่หรือเปล่า
แน่นอนสิครับคุณเอมิ
พอมาถึงตรงนี้แล้วข้อมูลล้นไปหมดเลยเนาะ พอเรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดดูแล้ว อุกกาบาตที่หน่วยพิทักษ์โลกทำลายไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มันคือยานอวกาศของ วี เก้าสิบเก้า สิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่ใช้ wormhole ข้ามมายังโลกนั่นเอง ต่อจากนั้น บาซันกาเกลบอกาและวาราลอนก็ มายังโลกด้วยเส้นทางโคจรเดียวกัน
ที่พูดหมายความว่า
อืม วี เก้าสิบเก้า ต้องการจะแก้แค้นหรือว่าลุกลานล่ะ มันอยากทำอะไรกันแน่นะ อย่างน้อยๆถ้ารู้จุดประสงค์ของมันฉันคงพอมองเห็นทางแก้ปัญหาน่ะ
ว่าไปก็จริงนะครับ
และเอิร์ธคุง คิดว่าไงบ้างล่ะ
พูดไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
ถ้าผมคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นจะเป็นการละเมิดการจัดการข้อมูลลับนะครับ
แปลว่านายรู้อะไรงั้นเหรอ
เป็นข้อมูลลับครับ
รู้จริงๆด้วย นี่เอิร์ธคุง พวกฉันไม่ได้มองว่าเอิร์ธคุง เป็นแค่ เอ ไอ ธรรมดาเลยนะ พวกฉันมองนายเป็นเพื่อน
ถ้าอย่างนั้นผมก็ดีใจนะครับ
เอิร์ธคุงล่ะ
ผมเองก็มองทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกันครับ
งั้นช่วยบอกเรื่องที่นายรู้หน่อยได้ไหม มันอาจจะช่วยให้ทุกคนไม่ต้องเจอกับอันตรายก็ได้ นี่มัน
ไม่ว่ายังไงผมก็พูดไม่ได้ครับ ช่วยได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณนะเอิร์ธคุง หากเกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งโดยสัตว์ประหลาดอวกาศที่ถูกเรียกว่าวารารอน
อืมกินมะเขือเทศด้วย
มันอาจจะส่ง
<laughs> เก่ง
อร่อยเลย
ผลกระทบต่อวง
มากลูก
อืม
โคจรของดวงจันทร์ โดยพิทักษ์โลกจึงตัดสินใจที่จะส่งเอิร์ธกาลอนออกไปยับยั้งการระเบิดนี้ค่ะ
เราต้องอพยพเหรอครับ
อืม อืม ถ้าดวงจันทร์เปลี่ยนวงโคจรจริงถึงอพยพก็ไม่พ้นหรอก <laughs> อย่าห่วงเลยเอิร์ธกาลอนต้องหาทางช่วยทุกคนแน่และถ้าทำสำเร็จพ่อก็จะได้พักด้วย
งานนี้พ่อก็ต้องไปด้วยเหรอครับ
ใช่ ทุกคนในหน่วยต้องช่วยกันส่งเอิร์ธกาลอนขึ้นอวกาศยังไงล่ะลูก
โห สุดยอด
เพราะงั้นแหละจ้ะพ่อก็ถึงบอกว่าพรุ่งนี้ต้องรีบกลับตั้งแต่เช้าน่ะ
งั้นต้องรีบตื่นมาส่งพ่อแล้วล่ะ พ่อครับ ผมอยากไปดูฟอสซิลสัตว์ประหลาดที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จัดนิทรรศการสัตว์ประหลาดอยู่
จะไปแล้วเหรอ จุน อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าจะตื่นมาส่งคุณ
คือว่า รีบไปก่อนน่าจะดีกว่านะ
ว่าแต่แปลกจังเลยนะคะใส่ไอ้นั่นไปด้วยเหรอ
เพราะฉันรู้สึกว่า ถ้ามีมัน ฉันจะพยายามได้เต็มที่เนอะ
แล้วต้องกลับมานะ
อืม อืม ต้องกลับมาอยู่แล้วสิ
นะ
ไปก่อนนะครับ
โชคดีนะคะ
Ultraman Tiga Multitype! Ultraman Zero! Ultraman Blazar! Ultraman Geed Primitive! Ultraman Tomica U T C Series coming!
พยายามเข้านะ
พยายามเข้านะครับ
ไปแล้วครับ
ขอให้ปลอดภัย พยายามเข้านะครับ
เคนโตพูดนะเอิร์ธกาลอนเตรียมออกตัวขอทุกแผนกใช้หลัก Go No Go เครื่องยนต์หลัก
Go
Mod two unit
Go
Mod three unit
Mod three go Uranus Drive ทำงานปกติ
Copy
This is Earth Garlon Launch Control. Final launch status check Safety Console.
บันโด ยาสึโนบุ
Safety Console go.
บันโดยาสโนบุ Go
มินามิอันริ
Go ค่ะ หัวหน้าเกนโตะ
นาโอระ เทโรกิ
Go.
เอาเบ เอมิ
Go
แล้วก็คนสุดท้าย เอิร์ธคุง
Go เอิร์ธการลอนบอสโฟระบบทั้งหมด Go ครับ
ซี ซี พี เจ้าหน่วยสคาร์ดนะ เอิร์ธการลอน go
ซี ซี พี รับทราบ อนุญาตให้เอิร์ธการลอนออกตัวได้
Copy all. We are go for auto sequence start.
Three, two, one.
เอิร์ธการลอนบอสโฟ lift off.
เอิร์ธการลอนใช้ความเร็วหลุดพ้นขั้นสองเข้าสู่วงโคจรดวงจันทร์แล้ว
<laughs> แหม ราบรื่นดีสินะ ผบ.โดบาชิ อดีตต่างหากละอดีต แหม เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญวันชี้ชะตาโลกนะนะ ฉันเลยอยากจะติดตามแบบใกล้ชิดนะ อืม
โอ้โธ่ จะพยายามกี่รอบก็ได้แค่นี้เองเหรอ
ซี ซี พี จากเอิร์ธการลอนนะ เลเซอร์ออปติกตรวจพบดวงจันทร์แล้วเริ่มลดความเร็ว
เมื่อถึงน่านฟ้าเป้าหมายด้านหลังของดวงจันทร์ จะเข้าสู่วงโคจรพักรอ
รับทราบ
ทุกคน ขอให้ปลอดภัยนะ เปิดได้แล้ว อันนี้มัน ของ วี เก้าเก้า
ถึงน่านฟ้าเหนือแอ่งเมเดเลเยฟแล้ว
พบวาราลอนและระเบิดนับไม่ถ้วนในหลุมดวงจันทร์
เปิดเซ็นเซอร์และเรดาร์ทั้งหมด เก็บข้อมูลวารอนมาให้มากที่สุด
วิลโค เฟลียและเรดาร์ควบคุมอาวุธ เล็งไปที่วาราลอน
เดี๋ยวชิรุบุรีบหลบเร็ว
วิโค
เลเซอร์อเนกประสงค์โหมดรวมแสง
วิลโค
ระเบิดนำวิถีหยุดยิงก่อน
ทำแบบนี้เมื่อไหร่จะจบแล้วรีบๆให้พวกนั้นลงไปสู้กับมันสิ
ลงไปที่หลุมด้านหลังดวงจันทร์และเปลี่ยนเป็นโหมดสู้ภาคพื้นดิน
รู้อยู่แล้วล่ะนะ
ร่อนลงในหลุมดวงจันทร์ ใช้หินเป็นกำบังแล้วค่อยขยับเข้าหามัน
วิลโค
อารีรีบขว้างทิ้งไป ชิโนบุปลอดภัยหรือเปล่า เทรุกิอาริ อาร์คุง รู้นะว่าถ้าแปลงร่างอีก เบลซ่าจะพลอยเป็นอันตรายไปด้วย แต่ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ทำพวกเราและโลกนี้พินาศแน่ถ้าไม่สู้ตอนนี้เราจะสู้ตอนไหน ยังไงฉันกับนายก็ต้องสู้ เพราะฉะนั้น ขอร้องละ ไปกันเถอะ เบลซ่า
ในหลุมของดวงจันทร์เกิดการระเบิดขนาดใหญ่ครับ
และส่งผลต่อวงจรของดวงจันทร์ด้วยนะครับ
เบลซาร์ จะทำอะไรนะ เบลซาร์ ฮะ ฮะ
Ultraman เบลซาร์ทำให้วงโคจรดวงจันทร์กลับเข้าที่แล้วครับ
บอลลอนหลุดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์แล้วคำนวณเส้นทางโคจรคาดว่ามันกำลังมาทางโลกครับ
จัดการวาราลอนนอกชั้นบรรยากาศอย่าให้มันมาถึงโลกได้เด็ดขาด รับทราบ
遠くただ果てしなく離れているはずの星の光も届くならきっと伝えられる。信じるように手を伸ばして掴むコミュニケーション。高いを知るほど思は重なってく。感情から生まれたその声は響く Like a breeze 心と勇気が経路 Like a breeze 中心から放つメッセージ Like a breeze 誰かを守りたいという You're a brave star 願いは言葉よりも強い勇気 We are sing
ความจริงถูกเปิดเผยแล้วทูตจากแดนไกลกำลังใกล้เข้ามา หน่วยสคาร์ด หรืออุลตร้าแมนเบสซ่า มุ่งสู่การต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชะตาของมนุษย์ อุลตร้าแมนเบสซ่าตอนต่อไป เหล่าผู้โอบอุ้มโลก ที่นั่นจะมีคำตอบที่นำไปสู่อนาคตหรือไม่